สวัสดีครับ พบกับเกม RoV อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม ตัวละครที่ชื่อว่า Slim นะครับผมหรือกระต่ายของเรานั่นเองนะครับ ไปพบกันในเกมเลยครับ ลุยกันเลย ไอเทมนะครับผมก็เอาไว้นะครับที่มุมล่างซ้ายนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลุยกันเลยครับ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ครับ นี่ก็เราก็อยู่เลนคนเดียวนะครับตอนนี้นะครับ แท้งเรานะครับ ไปช่วยเลนกลางนะครับ เราต้องอย่าให้โดนดึงนะครับ เราก็ปาไปทีหนึ่งก็โดนครับผม นั่นแน่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นายดึงเราไม่โดนหรอก เราหลบแบบดิจิตอลน่ะ ก็ปาหอกไปหนึ่งทีครับ เอาโดนด้วยครับผม แต่ว่าเราก็ต้องระวังอ่าแก๊กเข้าดึงนะครับ ไม่รู้จะดึงแม่นหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ปาเข้าไปอีกโดนครับ โอ้โหอะไรจะแม่นเบอร์นี้ครับ เอ่อไวโอเลตบอกเดี๋ยว โดนนักใช่ไหม เราก็ปาไปอีกทีนะครับ โดนอีกครับผม ไล่ครับบี้ครับบี้ ตายไหม ตายไหม ตายครับ แก๊กบอกเราจะหนีก่อน ไอชาครับผม ไอชาตายอีกไหมครับ ตายไหม ไม่เหลือครับผม โอ้โห ไปสองคิวครับ แต่ผมจะไม่รอดเอาสิครับผม
You have been defeated. Double kill.
ครับ เดี๋ยวเราก็ลุยกันใหม่ครับ
ถอย
เลนบนยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปตรงกลางก่อนนะครับ ไอชาครับ นาตาย่าบอก โห หนีก่อนไหมครับผมว่า นาตาย่าเราจะไม่ไหวเอา ปาหอกไป ผมว่ากลับบ้านดีที่สุดครับ จังหวะนี้ครับหมีเหรอปาใส่หมีไปทีนึงครับไอชาบอกอย่าทำลูกฉัน กักขังผมอีกผมก็ปาสวนเข้าไปครับ ปาสวนเข้าไป แต่เราก็ต้องถอยนะเพราะว่าหมีนี่ผมว่าแรงนะไอชา แต่ว่าผมก็จัดการหมีไปเรียบร้อยครับ
Dragon has been defeated. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับผม
An ally has
เราก็จะปาหอกไปหนึ่งทีครับแก๊กโดนครับ ไม่รอดนะครับ ไวโอเลตจะหนีไปไหนแต่ว่าเราก็ต้องรอดูเลือดเราด้วยนะครับผม แล้วก็ตามเพื่อนไปครับไปช่วยเพื่อนก่อน ไวโอเลตปาเข้าไปโดนไหมครับโดโดนไหมไม่โดนครับ อือหือ เราก็ไปเติมเลนบนกันครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาครับเอาผมโดนดึงครับหนีก่อนครับโดดหนีก่อน อือหือฟิก ปาเข้าไปครับเอาโดนครับแต่ว่าผมไม่ไหวครับผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า โอ้จังหวะนี้เพื่อนกำลังนัวนะครับผม ยังไงครับเพื่อนเราไหวไหมไหวนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้เราก็จะเดินไปเติมเพื่อนนะครับ แต่ว่าเราต้องเน้นป้อมด้วยนะครับ เกมนี้ชนะที่ป้อมเท่านั้น เดี๋ยวเรา เคลียร์คีปก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จังหวะนี้แก๊กดึงเพื่อนผมไปผมก็ปาใส่แก๊กไปทีนึงแต่ผมก็ระวังตัวเหมือนกันครับ จังหวะนี้อ้าวยิงใส่หมีหมีก็ตายไป เดี๋ยวเรายิงคีปก่อนครับใจเย็นๆแต่ป้อมนี้เราต้องได้แน่นอนครับ ยังไงต้องเอาให้ได้ เชื่อเชื่อฝีมือเพื่อนๆผมครับ ปาผมว่ายังไงป้อมก็ได้ครับ
ถูกโจมตี
ปาสวนเข้าไปอีกทีนึง ถือว่าสวยครับ นำอยู่เก้าต่อสองนะครับผมคิวไปสองตัว
An ally has been defeated.
ไวโอเลต อ้าว โดนเวเลสผมแล้ว ไวโอเลตบอก
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราจะยิงพวกนายไส้แตกเลย
Your team
เดี๋ยวเรามาดูเลนกลางกันครับ
Your tower has been
เลียวมาเหรอ ปาโดนไม่โดนครับ แต่ว่าแก๊กเลือดน้อย
dominating.
ยังไงครับ เอาไวโอเลตก่อน โอ้โห ปาวืดครับ ปาวืดเมื่อกี้ แต่ผมจะเอาให้ตายครับ ตายครับผม
Defeated an enemy.
ป้อมนี้เราก็ได้แน่นอนครับ ไม่น่าจะพลาดนะ อื้อหือ เกือบโดนครับ เกือบโดนดึง
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราเอา อ่า บูก่อนนะครับ แต่ว่าหมีมันมีนะครับ ไอชาก็โดนผมปาหอกไปทีนึง ไอชาบอกแค้นเหลือเกิน ฉันจะกักขังนาย ผมไม่ให้กักขังนะครับ หาจังหวะอยู่
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โอ้จังหวะนี้แก๊กมาจากไหนครับ ผมก็ปาหอกไปทีนึง โอ้โห ไม่โดนครับ แต่ไบค์ ไบค์มาจากไหนไม่รู้ครับเมื่อกี้ โอ้โห แต่ไบค์ก็หนีครับ จริงๆถ้าไบค์สวนผม ผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะ เมื่อกี้เขาเลือกที่จะหนีนะ แต่ดีแล้วครับผม
ฉันขอบัฟนะ
บูครับเพื่อนบอกขอบูอ่ะได้จัดไปครับ ปาสวนไปก่อน เคลียร์คีปให้ไวครับ เอ่อ เอาป้อมกลางดีไหม ผมว่าเอานะ แต่ว่ามันมีคนเยอะหน่อย ปาใส่ไอชาเข้าไป ไอชาตายไหม ผมจะเอาให้ตาย ยังก็ต้องตายครับ ตายจริงๆครับ หมีนี่มันแรงจริงๆครับ
ถูกโจมตี
อ่า เรา เราได้ไอเทมคีย์แล้วครับ อันนี้น่าจะแรงขึ้นครับ ละลายแน่นอนครับ แบบนี้
Your tower has been
ปาไปทีนึง แต่ว่าเราก็ต้องดูเลือดเราด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เติมเลือดก่อน เพราะเราดูดเลือดอยู่แล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม ใจผมก็อยากจะเปิดดาร์กนะครับ
Your tower has
แต่ว่าเพื่อนไม่มา คนเดียวยังไม่ไหวครับไอเทม ไอชาบอกเราจะขังในเราฟิกมาขนาดนี้ แต่ก็ไม่กลัวครับผม เอาให้ตาย แต่ผมก็ตายด้วยครับ โอ้โห หมีนี่มันจองเวรผมจริงเลย อืม
โจมตี
จังหวะนี้เพื่อนผมก็เปิด เปิดมันเปิดดาร์กนะครับผม ผมว่าเราได้แน่นอนครับ แต่ว่าพวกนี้มันจะเอาให้ได้นะครับ แก๊กบอกฉันจะไปดูสิ นาย่าก็โซโล่เดียว พาเรารีบไปเติมเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าผมได้ไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนี้ ผมว่าน่าจะละลายแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนครับ เดี๋ยวเรา นะครับ อยู่กับนาตาย่าดีกว่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จังหวะนี้ มังกรเรานะครับ ไปถึงแล้วครับ ถึงป้อมแล้วครับ ป้อมนี้ก็ผมว่าได้แน่นอนครับ ไอชามาอีกแล้ว ไอชาบอกเราจะขังนายให้ได้ แกก็จะดึงผมอีก อื้อหือ เลียวมาก็มาเสริมครับ จังหวะนี้เลียวมา ผมต้องรอจังหวะดีๆครับ เพื่อนผมโดนแล้ว ผมก็ปาเข้าไปโดนแก๊กครับ ผมก็กดอันติเข้าไป อันติ โอ้โห ละลายครับ โดนนิดเดียวเลียวมะยังไง แหลมเหรอ อืม ปาเข้าไปครับ จะโดนใครหรือเปล่า อืม หนีกันครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หนีแล้วครับ ผมก็ต้องรีบไปเสริม ไปเติมก่อนครับ เอายังไง งั้นเอาบูก่อนแล้วกัน เราได้แน่นอนครับบูนี้ ไอชาเหรอ เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า โดดไป ไอชาไม่รอดแน่นอนครับ ละลาย หมีก็ อื้อหือ ผมว่า หมีมันแรงจังวะ เฮ้ย ผมว่าวาร์ปกลับดีกว่าครับ ปลอดภัยกว่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด รวมตัว
จังหวะนี้แก๊ก อื้อหือ แก๊กนาย นาย นายกล้าได้กล้าเสียว่ะ เรา เรา เราชอบว่ะ แต่ก็ปาครับละลาย โอ้โห ผมละลายกว่าครับ โดน เอ่อ โดนใบครับ ใบล้วงอยู่ในพุ่มนะครับ จังหวะนี้ผมไม่เห็นจริงๆนะ ผมนี่เหมือนกับขนมเลยอะ ละลายเป็นอะไรเลยอะ เป็น
โจมตี
เอ่อ ขนมปังเลยอะ โอ้
โจมตี
ป้อมนี้เราได้แน่นอนครับ ป้อมนี้ไม่น่าพลาดครับ เพื่อนเรานี่ก็ป้อมนี้ก็ได้อีกนะครับ ผมว่าเกมนี้ไม่มีอะไรพลาดแน่นอนครับ ต้องชนะแน่นอน แล้วยังไงก็ต้องจบเกมครับ ผมว่านี่ไม่ต้องไปแล้ว ดูเพื่อนจบเกมดีกว่า อือหือ เพื่อนๆเราทุกคนนี่เก่งทุกคนนะครับ ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะครับว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อยู่ Commander นะครับสองนะครับ เอ็ม วี พี นะครับก็ยกให้กับน้องนาตาย่านะครับ คะแนนที่ผมได้นะครับก็ เก้าจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าช่วยเพื่อนได้อยู่นะครับ เกมนี้ คิวไปหกตัวนะ โอเคอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Slim นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Boom Sakthaya ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอกราบลาแล้วครับผม สวัสดีครับ